สวัสดีครับ มาเดินตลาดแล้วเจอปลา ถุงละยี่สิบบาทเป็นปลากระดีครับปลาเล็กๆหนึ่ง เนี่ยกะว่าจะมาแกงสับนก พอมาถึงบ้านเขาบอก ทอดมันทอดมันอร่อย <laughs> เสียงอีกคนหนึ่ง นะภรรยาคนสวยก็บอกว่าเอามาทอดมันอร่อยกว่า นะครับก็เลยได้กิน นะครับทอดมันกันวันนี้ สับเลยครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็มาปรุงรส นะใส่ไข่หน่อยใส่ ใบมะกรูดซอยนิดนะครับแล้วก็น้ำมันร้อนๆทอดเลยครับ นี่ ฟูฟดเลย นะครับ ทอดไป ชิมไปเพลินๆไป นะปรุงรสตามชอบก็แล้วกัน เนี่ยเหลืองสวยเชียว สุดท้ายแล้วมั้งสุดท้ายแล้ว โอเค ไฟไม่ต้องแรงนักก็ได้ นะเดี๋ยวข้างในมันจะไม่ค่อยสุก นะพักสะเด็ดน้ำมันเข้าไว้ เดี๋ยวไปเก็บใบกะเพราสักกำมือหนึ่ง นะมาทอดโรยหน้ากรอบๆ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ เอาพริก ขี้หนูแห้งมานะทอดสักสี่ห้าเม็ดกัน เอาไว้กินเป็นลูกโดดเนาะ เนี่ยจัดลงจานเลยครับ โอเคได้จานใหญ่ๆจานหนึ่งเลยครับ